ครับผมสวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะได้มีส่วนร่วมกับการรักเรารักโลกอ่ากับการหันมาใช้ผลิตภัณฑ์จากยางรถยนต์ครับวันนี้ผมมีถังขยะจากยางรถยนต์มาให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการใช้ทรัพยากรให้มีประโยชน์ครับเอาของที่เหลือใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ผมได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับคือถังขยะยางรถยนต์ครับ สามารถจุขยะได้หนึ่งร้อยสามสิบลิตรสามารถยกได้ครับ ผมได้คิดค้นและออกแบบมาครับอ่าเพื่อนๆทุกคนก็สามารถ ช่วย ในเรื่องของการลดขยะ ก็มีส่วนร่วม ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมครับตรงนี้เพราะว่าอ่าการนำของกลับมาใช้ใหม่เนี่ยมันสามารถทำให้อ่าโลกเราเนี่ยลดขยะลงไปได้เยอะครับนำยางรถยนต์เก่าๆแล้วก็กลับมาประดิษฐ์อ่าแล้วก็ ทำให้มันมีประโยชน์ครับหลากหลายสีสันผมได้คิดค้นมาใช้ระยะเวลามาประมาณสี่ปีแล้วครับตอนนี้ก็ทำจำหน่ายแล้วก็ผลิตให้กับลูกค้าทั่วประเทศไม่ว่าแต่โครงการหมู่บ้านอะไรต่างๆเนาะเออโรงเรียนหน่วยงานราชการอะไรต่างๆอยากได้ให้เราผลิตให้ครับหรือจัดส่งทั่วประเทศจุดใดก็ได้ครับติดต่ออาตูครับมีหลากหลาย สีสันครับอ่าหลากหลายสีสันอยากได้สีไหนอะไรแบบไหนให้เราเพ้นอะไรลงไป บ้านเลขที่ชื่อหน่วยงานองค์กรชื่อโรงเรียนอะไรต่างๆครับเราสามารถทำได้ครับและงานต่างๆที่เรา ผลิตส่งลูกค้ามาก็อยู่ตรงนี้ครับเยอะแยะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นสีสันลายจุดสีสันลายดอกบ้านเลขที่อะไรต่างๆตรงนี้ครับอีกเยอะแยะที่เราให้กับลูกค้ามาระยะเวลาสี่ปีครับ แต่สุดท้ายใช้ระยะเวลาสิบปีไม่เสียหายครับตรงนี้ยางรถยนต์ครับโห ผมทอด เตะได้ เตะได้ไม่เสียหายครับเอาไม้เอาอะไรมาก็โอ้โห หลีกเลี่ยงการใช้พลาสติก รถถอยชนก็แตกง่ายร้าวง่ายต่างๆครับหันกลับมาใช้ยางรถยนต์ครับลองใช้ดูช่วยโลกในเรื่องของขยะ ล้นเมืองได้ครับตรงนี้กับอาตูถังขยะยางรถยนต์ครับ <laughs> ติดต่อได้ที่เพจอาตูกระถางยางรถยนต์เนาะเออหรือช่องทาง TikTok หรือช่องทางอ่า YouTube Facebook ก็ชื่อเดิมครับชื่ออาตูกระถางยางรถยนต์ติดต่อได้ทุก ที่ครับอาตูกระถางยางรถยนต์ เจอกัน